ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คืบหน้าดีลซิลไรซ์ทุ่ม 75 ล้านสอยไกเซโดต่อ สรุปข่าวอาร์เซนอลประจำวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 เดวิด ออสติน นักข่าวดังจาก The Athletic เปิดเผยผ่านฟ้า UK เกี่ยวกับการที่อาร์เซนอลกำลังดึงดีแคนไรซ์เข้ามาเสริมทัพ หลังจากสื่อหลายสำนักของอังกฤษรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนอ 90 ล้านปอนด์เพื่อปิดดีลคว้ากองกลางทีมชาติอังกฤษไปร่วมทีม ออสตินกล่าวว่าอาร์เซนอลดูเหมือนจะอยู่คิวแรกสุดสำหรับดีแคนไรซ์มีฉันทามติทั่วทั้งวงการว่าอาร์เซนอลจะพยายามปิดดีลนี้ด้วยความรวดเร็ว จากสิ่งที่เราทราบอาร์เซนอลมีโอกาสมากที่สุดและคืบหน้าไปมากที่สุด แต่ผมไม่ได้บอกว่าดีลมันไม่จบแล้ว เดลี่เทเลกราฟรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลใกล้จะตกลงค่าตัวของดีแคนไรซ์มูลค่า 92 ล้านปอนด์ได้แล้ว การเจรจาตอนนี้คืบหน้าไปมาก และทางเวสต์แฮมต้องการนำเงินก้อนดังกล่าวไปใช้ในการดึงผู้เล่นใหม่ 3 รายเข้ามาเสริมทัพ ชาลี ฮัฟเฟนเดน นักข่าวสายไบรตันระดับ tier ต้นๆรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอ 75 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อมอยเซส ไกเซโดกองกลางจากไบรตันอีกครั้ง หลังจากเคยพยายามถึง 2 ครั้งเมื่อตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้จุดยืนของไบรตันต่างไปจากเดิม ที่ตอนมกราคมพวกเขาไม่ขายนักเตะแน่นอน 100% แต่ตอนนี้ไบรตันพร้อมเปิดโต๊ะเจรจา แกรี่ จาคอบนักข่าวจากเดอะไทม์ยืนยันแบบเดียวกันว่าอาร์เซนอลกำลังมีแผนที่จะยื่นซื้อมอยเซส ไกเซโดกองกลางจากไบรตันรอบใหม่ ฟาบริโซ โรมาโนเข้าใจว่าข้อตกลงระหว่างกรานิต ชาก้ากับไบเออร์เลเวอร์เซนได้มีการตกลงกันเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อ1เดือนก่อนแล้ว ตอนนี้รอเพียงแค่อาร์เซนอลไฟเขียว หลังจากที่ทีมได้มีการเซ็นสัญญากองกลางคนใหม่เข้ามา และเวลานี้ดีแคนไรซ์กำลังเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของอาร์เซนอล แกมไบลี่เปิดเผยว่ากรานิต ชาก้ากำลังจะย้ายไปอยู่กับไบเออร์เลเวอร์เซนส่วนทางด้านอัลเบอร์แซมบี้โลคองกาก็มีความเป็นไปได้สูงที่ถูกปล่อยตัวออกไปเช่นกัน เป็นการเคลียร์พื้นที่ให้กับเดแคนไรซ์และมอยเซส ไกเซโดสองกองกลางที่อาร์เซนอลต้องการดึงเข้ามาเสริมทัพในฤดูกาลหน้า ทีมนิวแซนติกทวิตเตอร์วงในได้อัปเดตเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของวิลเลียมเซลิบากับอาร์เซนอลเขาบอกว่าจากที่ผมได้ยินมาล่าสุด ข้อตกลงดูเหมือนจะอยู่ที่ราว 190,000 ถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จากที่ผมเห็นจากสื่อบอกว่าจะเป็นค่าเหนื่อยเท่ากับซาก้า แต่มันถูกเพียงแค่ครึ่งเดียว ตรงค่าเหนื่อยเบื้องต้นเท่าที่ผมทราบไม่มีโบนัสตามผลงานแบบเดียวกับที่ซาก้ามี รวมถึงรายละเอียดเกี่ยวกับสิทธิ์ในภาพลักษณ์ต่างๆ นอกจากนี้ทุกคนทราบดีว่าซาลิบาต้องการเสื้อหมายเลข 2 แต่จะเปลี่ยนในปีนี้เลยหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจ นั่นคือทั้งหมดที่ผมได้ยินมา ค่าเหนื่อยพื้นฐานเกือบที่จะตกลงกันได้แล้ว คอเล่เล่เดลสปอร์ตสื่อฝั่งอิตาลีรายงานข่าวว่าสโมสรลาซิโอมีความคิดที่จะดึงจอร์จินโญกลับมาเล่นในเกาโชเซราอีกครั้งและเป็นการกลับมาร่วมงานกับมาริโซ ซารีนายเก่า อย่างไรก็ตามทางจอร์จินโญต้องยอมลดค่าเหนื่อย ดิวรายงานข่าวว่าบริษัทดอร์ทมุนด์ใกล้ที่จะปิดดีลคว้าตัวอีวานเฟรเนดาแบ็คขวาอนาคตไกลของเลอัลบายาโดลิดมาร่วมทีมได้แล้วโดยค่าตัวนักเตะอยู่ที่ราว 20 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามทางฟาบริโซ โรมาโนบอกว่าเป็นเรื่องจริงที่ดอร์ทมุนด์เป็นตัวเต็งซึ่งเต็งมาตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมแล้วแต่วันนี้ดีลยังไม่เสร็จสิ้นยังมีบางอย่างที่ต้องจัดการ เซงเออร์กุลผู้อำนวยการสโมสรกาลาตาสรายออกมาปฏิเสธข่าวลือที่มีสโมสรยื่นซื้อซาซาโบอีแบ็คขวาเมืองน้ำหอมของทีมโดยเขากล่าวว่าเรายังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆเกี่ยวกับซาซาโบอี ฝั่งไรอันเทเลอร์นักข่าวจาก Daily Express ก็บอกว่าอาร์เซนอลไม่ได้มีการเจรจาใดๆเกี่ยวกับซาซาโบอีเนื่องจากนักเตะยังไม่ใช่เป้าหมายสำคัญของอาร์เซนอลในตอนนี้และมีทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้เช่นกัน อาร์เซนอลยืนยันโปรแกรมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเพิ่มเติมโดยพวกเขามีคิวจะลงเตะกับ FC เนิร์นแบร์กในวันที่ 13 กรกฎาคมซึ่งเป็นช่วงที่พวกเขาไปตั้งแคมป์ประเทศเยอรมัน Daily Telegraph สื่อชั้นนำของอังกฤษรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลเตรียมที่จะยื่นซื้อเดแคนไรซ์กองกลางทีมชาติอังกฤษของเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยข้อเสนอรวมมูลค่า 92 ล้านปอนด์ ซึ่งแม้ว่าจะมีความสนใจจากไบเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เข้าใจว่าอาร์เซนอลเป็นตัวเต็งที่จะได้ดาวเตะวัย 24 ปีไปร่วมทีมและพวกเขาต้องการที่ปิดดีลนี้ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีการยอมรับของเวสต์แฮมว่าทางไรซ์จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่พวกเขายังคงต้องการค่าตัวมหาศาลสำหรับกัปตันทีมรายนี้ แมนลอร์จากเดลี่เทเลกราฟเปิดเผยว่าเวสต์แฮมตอนนี้เตรียมที่จะตอบตกลงรับข้อเสนอมูลค่า 92 ล้านปอนด์จากอาร์เซนอลที่ยื่นมาซื้อเดแคนไรซ์ซึ่งจะทำให้เวสต์แฮมมีทุนก้อนโตสำหรับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยพวกเขาต้องการจะไปดึงฮาวิบานปีกซ้ายของเลสเตอร์ซิตี้เข้ามาเสริมทัพโดยเชื่อว่าค่าตัวของนักเตะจะอยู่ที่ราว 40 ล้านปอนด์นอกจากนี้การหาตัวแทนของไรซ์ก็เป็นงานสำคัญพวกเขาให้ความสนใจไปที่เจมส์วอร์ดพราวกองกลางจากเซาท์แฮมป์ตันและคาวินฟิลิปของแมนเชสเตอร์ซิตี้ สามีม็อกเบลนักข่าวดังจากฝั่งเดลิเมลก็ยืนยันเช่นกันว่าอาร์เซนอลจะยื่นซื้อเดแคนไรซ์อย่างเป็นทางการโดยข้อเสนอ 90 ล้านปอนด์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแต่ทางเวสต์แฮมได้ตั้งค่าตัวนักเตะไว้มากกว่า 100 ล้านปอนด์ ไรซ์พาเวสต์แฮมคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากำลังมีหลายสโมสรชั้นนำที่อยากได้เข้าไปร่วมทีมแต่ทางอาร์เซนอลเชื่อว่าพวกเขานำหน้าทีมอื่นในศึกแย่งตัวนักเตะ อีกทั้งตัวนักเตะยังต้องการค้าแข้งในลอนดอนต่อไปและไม่ต้องการย้ายไปเล่นที่อื่น ฟาบริโซ โรมาโนบอกว่าความรู้สึกในตอนนี้คืออาร์เซนอลพร้อมแล้วที่จะยื่นซื้อเดแคนไรซ์ข้อเสนออย่างเป็นทางการจะมาในเร็วๆนี้บาเยิร์นที่ให้ความสนใจในตัวของไรซ์อย่างจริงจังแต่บาเยิร์นรู้สึกว่านักเตะอยากที่จะอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปแล้วต้องรอดูว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกระโดดเข้าร่วมวง ไรอันเทเลอร์นักข่าวจาก Daily Express เปิดเผยว่าอาร์เซนอลจะทำลายสถิติในการยื่นซื้อเดแคนไรซ์และเอดูกำลังเตรียมที่จะเร่งให้ดีลลุล่วงเร็วขึ้นและการที่ไรซ์ไม่ได้ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษนั่นหมายความว่าเราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวในอนาคตของเขาในเร็วๆนี้ เดวิด ซูลิแวนประธานสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดยืนยันว่าเดแคลน ไรซ์กองกลางกัปตันทีมได้ลงเล่นเกมสุดท้ายกับสโมสรแล้ว เขาได้ให้สัมภาษณ์กับทอล์กสปอร์ตว่าเราสัญญากับเขาไว้ว่าเขาสามารถย้ายออกไป เขาตั้งใจที่จะย้ายออกไป คุณไม่สามารถขอคนที่ทุ่มเทให้กับเรามากกว่านี้ในฤดูกาลนี้ ในเวลาอันสมควร เราต้องการมองหาตัวแทนหรือตัวแทนหลายๆคน มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้น เราเสนอให้เขา 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เมื่อ 18 เดือนก่อน แต่เขาปฏิเสธ มันทำให้เขาต้องสูญเสียเงิน 10 ล้านปอนด์เพื่ออยู่กับเวสต์แฮมในช่วงเวลานั้น คุณไม่สามารถรักษาผู้เล่นที่ไม่ต้องการอยู่กับทีมต่อ ผมคิดว่าข้อเสนอเริ่มเข้ามาในวันนี้มี 3-4 สโมสรที่แสดงความสนใจ แต่ด้วยความเคารพกับสโมสรเวสต์แฮม ขณะที่เรายังลงเล่นอยู่ คุณไม่ควรยื่นข้อเสนอซื้อนักเตะของเรา นั่นเป็นสิ่งที่สโมสรดีๆทำ ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าอาร์เซนอลยังคงให้ความสนใจมอยเซส ไกเซโดอยู่เหมือนเดิม แต่มีเชลซียังเป็นผู้นำอยู่ในตอนนี้ ขณะที่อาร์เซนอลยังไม่มีการขยับ มีข้อตกลงระหว่างนักเตะกับโรเบโต เดอแซบี้ว่าผู้เล่นสามารถย้ายออกไปได้ หากมีข้อเสนอ 70-80 ล้านปอนด์เข้ามา ไกเซโดต้องการความท้าทายใหม่ๆ ต้องรอดูว่าอาร์เซนอลจะตัดสินใจอย่างไรในสัปดาห์หน้า ESPN เปิดเผยว่าอาร์เซนอลได้มีการยื่นสัญญาให้กับอิลคาย กุนโดกันกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้พิจารณา ซึ่งกองกลางทีมชาติเยอรมันวัย 32 ปี ยังไม่ตัดสินใจว่าเขาจะอยู่กับทางซิตี้หรือไม่ ลุค เอ็ดเวิร์ดนักข่าวสายนิวคาสเซิลของเดลี่เทเลกราฟเปิดเผยว่าอาร์เซนอลได้มีการตั้งค่าตัวของคีแรน เทียร์นีย์ฟูลแบ็กทีมชาติสกอตแลนด์ไว้สูงกว่า 30 ล้านปอนด์ โดยเทียร์นีย์เป็นเป้าหมายที่ทางนิวคาสเซิลต้องการดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อาร์เซนอลเอาแน่ เวสต์แฮมคอนเฟิร์มปล่อยไรซ์ เวสต์แฮมยันชัดเดแคลน ไรซ์มิดฟิลด์คนเก่งย้ายแน่หลังช่วยทีมคว้ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกแย้มมีหลายทีมให้ความสนใจ แต่ยังไม่มีข้อเสนอทางการเข้ามา อาร์เซนอลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2022-2023 พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอ 90 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อเดแคลน ไรซ์กองกลางกัปตันทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาเข้าถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ขุนค้อนคว้าแชมป์ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยการเอาชนะฟิออเรนติน่า 2-1 เมื่อวันพุธที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมา เดวิด ซัลลิแวนประธานสโมสรก็ยอมรับว่านี่คงเป็นเกมสุดท้ายของไรซ์กับทีมแล้ว เมื่อถูกถามว่าไรซ์ลงเล่นเกมสุดท้ายให้สโมสรไปแล้วใช่ไหมนั้นซัลลิแวนตอบว่าผมคิดว่ามันคงเป็นเช่นนั้น พวกเราให้สัญญากับเขาว่าเขาสามารถย้ายออกไปได้ เขามีความตั้งใจที่จะย้ายออกไป คุณไม่สามารถขอใครที่ทุ่มเทให้กับเรามากกว่านี้ได้อีกแล้วในฤดูกาลนี้ จากนั้นเมื่อถูกถามว่ามีข้อเสนอยื่นซื้อไรซ์เข้ามาหรือยังนั้นซัลลิแวนเผยว่ายัง แต่ผมคิดว่าข้อเสนอจะเริ่มเข้ามาตั้งแต่วันนี้ มี 3 หรือ 4 สโมสรที่แสดงให้เห็นถึงความสนใจในตัวเขาซัลลิแวนกล่าว นอกจากอาร์เซนอลที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าอยากได้ไรซ์ไปเสริมทัพแล้วนั้น ยังมีเชลซีแมนเต็ดและบาเยิร์นมิวนิกที่จับตาสถานการณ์ของนักเตะอยู่เช่นกัน อาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนอรอบใหม่เพื่อขอซื้อตัวไมเซสไกเซโดกองกลางไบรตันที่เคยตามตื้ออย่างหนักในตลาดหน้าหนาวแต่ไม่ประสบความสำเร็จ อาร์เซนอลเคยไล่ล่าตัวไกเซโดอย่างหนักในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมแต่ข้อเสนอครั้งแล้วครั้งเล่าก็ถูกไบรตันตอบปฏิเสธแถมยังจับกองกลางทีมชาติเอกวาดอร์ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปเพิ่มเติม ลอนดอนเวอร์เซียในลอนดอนรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาปืนใหญ่พร้อมจะยื่นข้อเสนอซื้อตัวไกเซโดอีกครั้งในมูลค่า 75 ล้านปอนด์ซึ่งใกล้เคียงกับที่เคยถูกปัดในตลาดหน้าหนาว สื่อดังกล่าวระบุว่าท่าทีของไบรตันที่เคยหนักแน่น 100% ไม่ปล่อยตัวไกเซโดเมื่อเดือนมกราคมได้เปลี่ยนไปแล้วในตอนนี้และพร้อมเจรจาเรื่องย้ายทีม ทั้งนี้ไบรตันเพิ่งปล่อยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางตัวเก่งอีกรายไปให้ลิเวอร์พูลได้ค่าตัวราว 35 ล้านปอนด์และเซ็นสัญญาถึงปี 2028 หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ